อยากวาดรูปสวยต้องรู้องค์ประกอบศิลป์แต่เดี๋ยวคำว่าสวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
เอาเป็นว่าเรามารู้ basic กันก่อน องค์ประกอบศิลป์เจ็ดข้อ แปด ข้อ หรือจะมีหัวข้ออะไรบ้างแต่ละที่ไม่เหมือนกันเลย เราก็เลยรวบย่อมาเป็นหัวข้อที่ชื่อว่า Basic Elements of Art แทน
เริ่มจากจุดและเส้น จุดก็ไม่มีอะไรมากก็คือจุดนี่แหละ ซึ่งจุดที่มากกว่า สอง จุดก็สามารถประกอบเป็นเส้น หนึ่ง เส้นได้ จุดที่มากขึ้นก็จะได้หลายเส้น หรือสามารถสร้างเป็น texture ได้ โดยเส้นตรงที่ basic ที่สุดก็คือเส้นตั้ง เส้นนอน เส้นเฉียง advance ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเส้นโค้ง เส้นคลื่น เส้นก้นหอยหรือ
หรือ
advance ขึ้นมาอีกก็เป็นเส้นที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเลียนแบบรูปทรงของธรรมชาติอย่างเส้นทางสถาปัตย์เป็นต้น
อย่าง
ต่อไปคือรูปร่างและรูปทรงหรือ shape และฟอร์มก็รวมบางตำราก็แยกสิ่งที่ทำให้มันต่างกันคือความเป็น
ตำรา
สอง มิติและ สาม มิติ ยกตัวอย่างง่ายๆ หากวงกลมคือ shape หรือรูปร่าง ภาษาอังกฤษคือ circle ทรงกลมหรือ sphere ก็คือ form ในรูปแบบของสามมิติ ซึ่งจะมีแสงและเงาเข้ามาเกี่ยวด้วย เปรียบเสมือนมุมมองหน้าตรงหรือมุมมอง perspective นั่นเอง รูปทรงบนโลกใบนี้ก็จะมีเยอะมากตั้งแต่รูปทรงธรรมชาติ และรูปทรงที่เป็น man-made รูปทรงเรขาคณิต หรือแม้แต่รูปทรง free form จริงๆก็ยังสงสัยอยู่นะว่ารูปทรง free form ที่มีลักษณะคล้ายๆกับพวกเชื้อแบคทีเรียนี่นะว่าเป็นรูปทรงธรรมชาติไหม
รูปร่างเหมือนกัน หากต่าง shape ต่างฟอร์ม ก็มีชื่อเรียกที่ต่างกัน square กับ cube ต่อไปเป็นเรื่องสีก็จะมีเยอะมาก ตั้งแต่แม่สีทฤษฎีสี tint เฉดเยอะมาก เจอคลิปหน้าเลยครับ
ต่อไปคือ value และ tone
จริงๆ สองตัวนี้เหมือนจะคล้ายแต่ก็ต่าง เพราะเท่าที่ไปนั่งอ่านมา value ดูจะพูดถึงค่าความสว่างที่อยู่ในตัวสี ในขณะที่โทนจะพูดถึงแสงที่มาตกกระทบเพื่อเกิดเป็นความสว่างและความมืดหรือเงานั่นเอง
โดยคำว่า value
ถ้าแปลเป็นไทยก็คือค่า โดยค่าในที่นี้ก็คือค่าความสว่างที่อยู่ในสีที่แสงมาตกกระทบ ถ้าค่าความสว่างเยอะสีก็จะสดสว่าง
ถ้า
แต่ถ้าค่าความสว่างน้อยหรือมืดนั่นเองสีก็จะเข้ม โดยค่าความสว่างที่สว่างที่สุดก็คือสีขาว และค่าความสว่างที่มืดที่สุดหรือสว่างน้อยที่สุดก็คือสีดำ ในขณะที่โทนหรือน้ำหนักจากที่อ่านมา จะพูดถึงน้ำหนักของแสงที่มาตกกระทบกับวัตถุ โดยวัตถุส่วนไหนมีค่าน้ำหนักแสงที่มาตกกระทบเยอะก็จะสว่าง ในขณะที่ฝั่งที่มีค่าน้ำหนักแสงมาตกกระทบน้อยก็จะมืดหรือเกิดเป็นเงานั่นเอง หากใครกำลังดูคลิปอยู่ก็อยากให้ลองทำดูนะคะของ
ระดับ
value และ tone ไม่มีค่าที่ตายตัว จะแรงเงาสัก สี่ หก แปด สิบ ระดับก็ตาม จะให้ลองทำกันดูเพื่อเป็นการฝึกควบคุมน้ำหนักมือไปในตัวด้วย
จากในคลิปก็จะเห็นว่าดินสอที่ใช้แรงเงาก็คือ สองบี แท่งเดียว
แต่จะมีการนำเทคนิคตั้งแต่จุดเส้น สาร ฝน ไปจนถึงการควบคุมและกดน้ำหนักมือมาใช้ร่วมกัน เพื่อให้เกิดค่าระดับสีที่แตกต่างกัน อย่างตัวประหลอดของโทนเองก็จะมีการนำหลักการทิศทางของแสงมาใช้ด้วย ต่อไปคือ texture หรือพื้นผิว ส่วนตัวคิดว่าเนื่องจากศิลปะเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยการศึกษาสิ่งที่อยู่รอบตัวและอยู่บนโลกใบนี้ ถ้าอยากจะวาดภาพเหมือนหรือเลียนแบบธรรมชาติ หรือสิ่งรอบตัวก็คงจะต้องศึกษาเรื่อง texture ด้วยแหละ เพราะต่อให้วาดรูปร่างหรือรูปทรงเหมือนแค่ไหน ถ้าหากไม่ลงพื้นผิวที่มีความใกล้เคียงกับที่เรากำลังจะวาดอยู่ก็คงไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ซึ่งส่วนตัวเราก็จะศึกษารูปทรงบวกแรงโน้มถ่วง ถ้ามี เพื่อจำลองทิศทางและเส้นสายที่ใกล้เคียงกับผิวสัมผัสออกมา ก็จะทำให้ในงานไม่ได้มีแค่การสานเส้นหรือว่าการฝนสีแรงเงา แต่จะเพิ่มเติมไปด้วยจุดเส้น สาร รอยหยักหรือการจำลองเส้นต่างๆ เพื่อเลียนแบบผิวสัมผัสที่เรากำลังจะวาดอยู่ณตอนนั้น ช่วยไม่ให้งานน่าเบื่อ ต่อไป Space หรือพื้นที่ หลังจากไปอ่านมามันก็คือการจัดองค์ประกอบนั่นแหละ จุดเริ่มต้นของการบริหารจัดการพื้นที่ในกระดาษของคุณ ก็เริ่มมาจากคอนเทนต์ที่คุณต้องการจะสื่อต้องการขับเน้นว่าคืออะไร จากนั้นก็ค่อยนำเทคนิคการบริหารจัดการพื้นที่เข้ามาใช้ อาทิ perspective isometric positive negative หรือแม้แต่การจัดวางมุมมอง สอง มิติหรือ สาม มิติก็นับว่าเป็นการบริหารจัดการพื้นที่ประเภทหนึ่ง โดยหลักการเหล่านี้ที่ถูกนำมาใช้ก็ต้องดูคอนเทนต์หรือไอเทมหรือตัวเอกของงานของคุณเป็นหลัก ข้อสุดท้ายที่บางที่ก็มีและบางที่ก็ไม่มี rhythm หรือจังหวะ สิ่งที่ทำให้เราเข้าใจ rhythm ง่ายที่สุดก็คือจุดและเส้น ที่จะมีตั้งแต่ความสม่ำเสมอและไม่สม่ำเสมอ แต่ในความไม่สม่ำเสมอนั้นก็มี pattern ของมันเอง ซึ่งรวมไปถึงการลากเส้นจัดระยะ การสานเส้น จังหวะถี่ห่างเพื่อแบ่งแยกความเข้มอ่อนให้กับงานเส้น งานขาวดำ งานสเก็ต
และงาน drawing ได้เป็นอย่างดี
เราเชื่อว่าทุกคนรู้แต่แค่ลืม